ทุกคนเคยได้ยินเรื่องพระพุทธรูปพูดได้ไหม เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ในนิทานนะ เพราะที่วัดศรีชุมจังหวัดสุโขทัยมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ชื่อว่าพระอจนะ ซึ่งมีตำนานเล่าขานว่าท่านพูดได้ ย้อนไปในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอนที่พระองค์ยกทัพไปตีเมืองสวรรคโลก พระองค์ได้ตั้งพลับพลาอยู่ข้างวัดศรีชุม และในตอนนั้นเองที่เกิดตำนานพระพูดได้ มีทหารนายหนึ่ง ปีนขึ้นไปบนบันได แล้วพูดให้กำลังใจทหารคนอื่น ๆ ที่อยู่ข้างล่างทำให้เกิดเสียงก้องกังวานออกมาจากองค์พระอจนะ ว่ากันว่าเสียงนั้นดังจนทำให้ทหารข้าศึกขวัญเสียเลยทีเดียว แต่วัดศรีชุมไม่ได้มีแค่ตำนานพระพูดได้นะ ที่นี่ยังมีภาพเขียนเก่าแก่อายุเกือบ เจ็ดร้อย ปี ที่ผนังอุโมงค์ถึงแม้ว่าภาพจะเลือนลางไปบ้าง แต่ก็ยังคงความสวยงามและมนต์ขลังไว้ นอกจากนี้ยังมีแผ่นหินชนวนสลักภาพลาย เป็นเรื่องในชาดกต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นงานจิตรกรรมไทยที่เก่าแก่ที่สุดอีกด้วย วัดศรีชุมเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และศิลปะที่น่าสนใจ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวสุโขทัย อย่าลืมแวะไปที่วัดศรีชุมเพื่อสัมผัสความ unseen และฟังเรื่องเล่าตำนานพระพูดได้ด้วยตัวเองนะคะ บ๊ายบาย